ครับสวัสดีครับวันนี้ พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ครับ ครับวันนี้จะมามาดู
เอาไปเลี้ยงหน่อยว่า
สาวๆ ทำงานกันครับนี่สาวๆนั่งกลางถนนเลยครับ
สาวเหลือน้อย
<coughs> เออวันนี้สาวๆครับมีแต่สาวๆครับมาทำงานกันวันนี้วันนี้ครับ นี่ทำ
จิตอาสาค่ะจิตอาสา
จิตอาสา
จิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน
นี่ครับสาวๆของเรา ขยันขันแข็งจริงๆนะครับ
จิตอาสาจะพัฒนาหมู่บ้าน
มาทำ ทำความสะอาดแล้วก็ทาสีขอบ ไหล่ฟุตบาททางเข้าหมู่บ้านนะครับนี่ นี่ครับมาดู สาวๆของเรา เยอะกันทุกคนเลย
มันหัก
นี่
มันเป็นจอบไอ้นั่นมันหัก
บ้านปนี้ก็บ่มีจอบมีเสียม
มันไม่ใช่จอบไม้เนี่ยเธอมันเป็นจอบไอ้นั่น
แล้วแหละวันนี้เอาแค่นั้นละ
เอามาเหอะ
ไปเอารถไปเอา
เอามาเหอะ
โอ้ยจะรีบไปไหนแล้วเพิ่งมาเนาะ
เผื่อจะได้
เออเพิ่งมาเว้ยจะรีบไปเว้ย
อีกสักครึ่งชั่วโมงค่อยตะวันมันตก
เออ
เอามาเหอะแต่พี่นิดไม่เป็นไรให้เขาให้เขาถากไปเวลาคนทาได้ทาได้
เออ ยินดีกับสาวๆของเรานะครับวันนี้ทำความสะอาดด้วยกันเด้อ
ความสะอา
เอารวม
<laughs> นี่
ดทาสี
ด้วยช่วยกันค่ะ
นี่สาวรุ่นใหญ่
เกาะกลาง
รวมด้วยช่วยกันจิต
นี่สาวรุ่นใหญ่
มีกันหมดเลย
อาสารวมด้วยช่วยกัน
เออ
วัยรุ่นนอน
นี่
เข้าเวรโรงงาน
นี่ครับขยันขยัน ทางเข้าหมู่บ้านของเราจะได้ สวยสดงดงามนะครับ
สวยสดบ้านเรา
อืม
เออ
เป็นบ้านใครหรือบ้านเรา
มีคนโทรมาแล้วโทรได้สองจื้อก็หายไป เหรอ
กลุ่มสตรีอาสาแล้วก็กลุ่ม
ไอปอนเหรอ
อ่า หมู่บ้านอาสาพัฒนาบ้านเกิดตอบ
สรุปแล้วเขาช่างเองใช่ไหมพี่
อืม
แทนคุณแผ่นดิน
มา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 อธิบายให้ เอฟ ซีฟังหน่อย
โอ้เอาคอยว่าว่าว่าเป็น
<laughs> นี่ครับเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับนี่เป็นเกาะกลางนะที่เนาะเกาะกลางยาวออกไปถนนใหญ่เลยครับอืมออกไปถนนใหญ่แล้วก็
สองพันใช่ไหม
พอดีสีมัน
ให้เรียกไอ้พันห้าสี่ห้าร้อยไปบำรุงวัด
ซีดแล้ว ต้อง ทำความสะอาดใหม่แล้วก็
ค่ากับข้าวก็มาแล้วให้คนในหมู่บ้าน
ทาสีใหม่ครับ นี่
ไปรับไปเลย
นี่ก็เป็นเป็นเป็นบรรยากาศ แบบชิวๆครับเป็นบรรยากาศที่ ดีหลายครับ นี่ครับ เบื้องบรรยากาศ ทางเข้าบ้านนะครับนี่
หนึ่งครัวเล็กๆเขาเข้ามา
เออแบ่งกันเนาะ
นี่เดี๋ยวพาไปดู
เออ สองไอ้จ้าเขาก็มาช่วยเห็นไหมที่ผัวเขา
หนุ่มๆของเรา
ใช่ใช่ใช่
ถังขยะ
เออเออ
อ่ะอันอันนี้คือพี่ใหญ่ต้องบอกไอ้เติ้ลนะว่าถ้าเกิดจะรับแบบนี้คือ พี่เห็นแบบนี้นะว่ามันโอเคไหมเพราะทุกคนเวลาเราทำงานเห็นไหมทุกคนเอาของมาให้ คนไหนที่ขายตามสั่งให้เขาทำช่วยกันนะก็คือ
ลุง
เหมือนที่พี่ใหญ่ตอนนั้นทำ
มาแต่กี่โมงเนี่ย
ไม่
โอ้สบายสองไปสาม
มาบ่ายสองบ่ายสามแล้ว นั่งทำคนเดียวเลยเนี่ย
เออ
คนเดียว
โอ้ลุงเก่งขยันเนาะเนาะ
คนนี่แหละ
เออ ทาขอบฟุตบาทเนาะ
ช้าก็สองโมง
อืมตอนเช้าก็มาสองโมงสายๆก็เข้าบ้านเนาะ ทำจ้าอย่างอื่น
เที่ยงก็เข้า
อืม ทำไปเรื่อยๆเนาะ ทำไปเรื่อยๆ
คนบอกมาทำ
อืม
คนน้อย มีแต่คนมีภารกิจ
อีกส่วนหนึ่งเขาก็สาวโรงงานเขาก็ไปให้งานเนาะ
เออ
นี่ครับ มา ช่วงยามแลงบ่ายๆก็ไปเฮ็ดช่วยกัน ทาขอบฟุตบาทไปนี่ครับ มันมันซีดแล้วถ้า ขี่รถเข้ามามันบ่ค่อยเห็น ก็ต้อง ทาใหม่ทาใหม่ นี่ครับนี่นี่สาวสาว สาวๆของเราช่วยกันดีดีนี่ครับนี่
พี่ใหญ่เปิดก่อนให้พี่ใหญ่เปิดงานก่อน ว่าใครเป็นคนรับผิดชอบเขาเด้อแล้วเดี๋ยวจะคุยด้วยว่าเอาแบบนี้ไหมที่พี่ใหญ่เคยทำมาก่อนนะเพราะพี่ใหญ่ให้หมดทุกคนในซอย ก็คือเพราะว่าคนในหมู่บ้านเรามันช่วยกันทุกคนไง เออก็คือให้คนคนละสิบกล่องไหม ใช่ไหมล่ะ ไอไอไอนั่นก็ให้ได้อะไรนะไอไอเชียงรายเชียงใหม่เห็นไหม
คือให้หมดทุกคน
เออเพราะว่าเขาเขาก็ให้น้ำเรามาน่ะเห็นไหม คนไหนที่ให้น้ำเรามาเรากระจายรายได้ให้เขาหมดเลย
เออไอ้คนซอยแปด
ใช่นั่นแหละไอ้ซอยแปดนั่นนะก็คือเราให้คนละสิบกล่องไงพี่ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ทำมากี่กล่องมาสิบคนก็สิบนั่นให้พี่ใหญ่เปิดก่อน
จ้าจ้า ดูสิเนี่ยน่าสงสารไหมเนี่ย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 
นี่ครับ นี่สาวๆของเราขยันจริงๆ
เนี่ยเนี่ย